รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
จังหวัดลพบุรีจัดพิธีทำบุญตักบาตรและบรรยายธรรมในโครงการร้อยใจไทย สืบสานราชธรรมทั้งแผ่นดินเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบ นาที ที่พระนารายณ์ราชนิเวศ ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เจ้าพระคุณพระราชวัชระสุทธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัยธรรมยุทธ์ในพระราชูปถัมภ์ ประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีตักบาตรและบรรยายธรรมโครงการร้อยใจไทยสืบสานราชธรรมทั้งแผ่นดินเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยมีนางสุวจีสิริปัญโยประธานแม่บ้านมหาดไทยพร้อมด้วยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธี โดยประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เปิดกรวยกระทงดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายมาลัยกรกราบสักการะท่านเจ้าคุณ พระราชวัชระสุทธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัย ประธานฝ่ายสงฆ์นางละนิดาเหลืองทิติกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ถวายผ้าไตรจีวร ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีร่วมกับวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัย ในพระราชูปถัมภ์ดำเนินโครงการร้อยใจไทยสืบสานราชธรรมทั้งแผ่นดิน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยพุทธศาสนิกชนภายในงาน ร่วมกันตักบาตรข้าวสวยแด่พระสงฆ์จำนวน สิบเอ็ด รูป อาราธนาพระปริตร เจริญพระพุทธมนต์ พิธีจุดเทียนส่องธรรม บรรยายธรรม บูชาธรรม บูชาคุณพระรัตนตรัย และประกาศราชธรรม เพื่อประโยชน์สุขของแผ่นดินสืบไปทั้งนี้ จังหวัดลพบุรีเป็นจังหวัดที่ สิบสาม ของประเทศ ที่ดำเนินโครงการร้อยใจไทยสืบสานราชธรรมทั้งแผ่นดิน สำหรับโครงการร้อยใจไทยสืบสานราชธรรมทั้งแผ่นดิน เป็นการขยายผลจากโครงการร้อยใจธรรม ร้อยอำเภอสืบสานราชธรรมทั้งแผ่นดิน ที่จัดขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการเผยแผ่ราชธรรมที่นักปกครองและประชาชนควรเรียนรู้และถือปฏิบัติ อันจะเป็นการปลูกฝังเสริมสร้างอุดมการณ์ให้แก่นักปกครอง องค์กรเอกชน ประชาชนทั่วไป รวมถึงคณะกรรมการและสมาชิกของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ได้มีหลักการและวิธีการตามแนวทางราชธรรม โดยเน้นการสร้างความสามัคคีในสังคม และการให้ความสำคัญกับการรักษามรดกทางวัฒนธรรม และประเพณีของชาติ มุ่งหวังให้ประชาชนร่วมมือในการปฏิบัติตามหลักธรรม และค่านิยมที่ดี เพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน